มีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดแหน่ครับคือจั่งอีพ่อนี่
ฮ้วยผู้ใดมีที่
ครับ
คันคิดอยากเฮ็ดอย่า อย่าท่าโดน
อย่าท่าโดนแม่นบ่ครับ
ความอายุเรายังบ่ทันหลาย
อืมครับ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้พอดีกำลังเหมาะเฮ็ด
อืมเป็นหยังคือว่า
เกษตรผสมผสาน
คือว่าจั่งซั้นครับพ่อเป็นหยังคือว่ากำลังเหมาะครับ
มันเศรษฐกิจอื่นบ่ค่อยดีเดะ
อ๋อแต่การเกษตรคนกินทุกมื้อแม่น
แม่นการเกษตรมันดีก็เอาไปขายแม่นโอ้ย ขายบ่เฮ็ดผลิตนำบ่ทัน
ผลิตนำบ่ทันขอให้มี
แม่น ขอให้มีหอยปูปลานี่ผลิตนำบ่ทัน
อ่า มีความสุขบ่ครับบัดครับพ่อมาอยู่
ความสุขนี่อู้แน่นอนคักไปหาหมอ
แน่นอนแม่นบ่ครับ
แพทย์นายแพทย์ใหญ่ๆก็บ่ทันส่ำมาอยู่นำสวนนำรั้วนำสวนนำปูนำปลา
อืมมัน ครับมันเป็นยาทางใจเนาะพ่อเนาะ
แม่น คันได้มางมอยู่จั่งซี้บ่อยากขึ้นไปไสเลย
ครับอ่า
เบิ่งแต่ยายบ่อยู่นี่แม่นหยัง ขนาดฉีดวัคซีนมาแล้วเรายังบ่พัก
อ๋ออยากเฮ็ดจับนั่นจับนี่
เข็มสองก็มาเฮ็ดของเราก็อยู่หั่น
อู้เพราะว่าเข็มสองแห้งนี่ก็ยังเฮ็ดเวียกได้เสยเลย
อ่า ยังเฮ็ดเวียกได้เสยอยู่
โอ้แน่นอนครับพี่น้อง
แล้วก็เพาะบักพริกใส่ถุงดำ
ครับ
แล้วก็ไปขายตลาด
โอ
ขายเป็นถุงถุงถุงละสิบบาทสิบบาท
้ ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรเด้อครับสำหรับมื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวฉลามจะพามาเบิ่งนะครับสวนนะครับผสมผสานมีเลี้ยงปลาเลี้ยงงัวนะครับพี่น้องปลูกหญ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงปลาปลูกไม้ผลนะครับหลายอย่างหลายแนวก่อนอื่นเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับอีพ่อเพิ่นก่อนนะครับพ่อครับ
อ่าหวัดดีหวัดดีหวัดดี
พ่อครับสวัสดีครับผม
อ่า
อ่าแนะนำตัวนะครับพ่อ
โอ้ยพ่อก็พ่อสว่างสารคำ
ครับพ่อสว่างสารคำอายุจักปีแล้วครับพ่อตอน
เออ ห้าสิบเจ็ดปี
ห้าสิบเจ็ดปีแล้วเนาะครับเนาะ
แม่น
อ่าเมื่อก่อนเฮ็ดหยังมาก่อนครับพ่อ
เมื่อก่อนก็ค้าขาย แต่ก่อนค้าขายบ่มีไร่มีนาดอก
ครับอืม
เป็นพ่อค้า
ครับ
พ่อค้า ขายของเร่ขายครับของตามตลาดนัด
อืมครับแล้วก็พลิกผันมาเอ่อซื้อที่แล้วก็เฮ็ดสวนจั่งซี้บ่ครับพ่อ
แม่น
อืม
ก็มีเงินมีทองแหน่ก็ซื้อที่ไว้หม้องละนิดละหน่อย
ครับ
ตามกำลังเงินเจ้าของ
อ๋อครับผมอ่า
ก็มาเฮ็ดสวนเฮ็ด
ยิน ครับ
นา ที่แรกก็เฮ็ดนาแหล้ว
อืมครับ
หลักๆก็นา
เฮ็ดนา
แม่น
ครับแล้วเราเลี้ยงงัวเลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลาเฮ็ดสวนจั่งซี้งัวนี่มีจักตัวล่ะครับตอนนี้
เดี๋ยวนี้งัวมีสี่ตัว
สี่ตัวเป็นพันธุ์หยังครับ
ไทยงัวไทยกลางกับไทยน้อย ไทย
อืมไทยกลางกับไทยน้อย
บ้านเราธรรมดานี่
ครับผม
มีสอง
อ๋อ
สองแม่
บัดนี้เราเลี้ยงงัวจั่งซี้เราก็เอาหญ้าในสวนเรานี่บ่ครับพ่อมามาให้เขา
แม่หญ้าในสวน ตัดหญ้าในสวนแหน่ ก็ปลูก
แล้ว
ปลูกเสริมแหน่
ปลูกเสริมนำ
แม่นปลูกเสริม
อืมไปอีพ่อพา
ปลูกหญ้าพันธุ์นะ
ย่างไปเบิ่งนะครับสวนเฮ็ดมีหยังแหน่เป็นพื้นที่จักไร่ล่ะครับพ่อ
อ่า สี่ไร่เศษๆอยู่นี่
สี่ไร่เศษๆเนาะครับ
แม่น
อืม
สี่ไร่กว่า
ครับ แรงบันดาลใจที่แรกนี่อิหยังคือจุดประกายที่ให้มาเฮ็ดเป็นผสมผสานครับพ่อ
ความคิดมันอยู่แล้วแต่เก่าอยู่แล้ว
อืมแต่เก่าอยู่แล้ว
อยากเฮ็ดอยู่แล้ว
ครับ
มันที่ที่ที่บ่เหมาะจักเทื่อมันบ่มีที่จักเทื่อว่าง่ายๆซะ
ครับ
บัดมีที่แล้วก็ความฝันเจ้าของอยากเฮ็ดอยู่แล้วแต่เก่า
อ๋อ ครับ ก็เลยได้เกิดขึ้นมาแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นก็มันแรงกำลังบันดาลใจก็เฮ็ด
อืม แล้วสานี่เฮาเลี้ยงปลานี่จะเป็นปลาปลานิลปลา
ปลานิลกับปลาตะเพียน
ครับ เป็นปลากินพืชแม่นบ่ครับ
แม่น ปลากินพืช
แล้วอันลอยๆนั่นมันเป็นอิหยังครับพ่อ
ลอยๆนั่นตัว
ครับ
บักหอยไข่เพาะไข่บักหอยเชอรี่
เอ้าเพาะไข่บักหอย เอาเพาะจั่งใดครับพ่อ
แม่น ก็เอาไข่มันขึ้นไปวางในหั่น
อ๋อ
นั่นล่ะพ่อกระมุ้งนั่นนั่นนี่
อ๋อ เราเพาะแบบ
แม่นเอาเอาผ้าแยงเขียวเฮานี่ล่ะกางไว้ก็เอาตัวนี้เข้าไปลอยก็เอาเก็บไข่มันเข้าไปเพาะ
อืม
เฮ็ดห่มให้มันมันก็มันมันเหลือหลายกว่ามันออกเอง
แม่นบ่ครับถ้าเฮ็ดจั่งซี้
ครับมันจะมันจะบ่เต็มร้อยมันก็อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ แสดงว่านอกจากปลาก็มีหอยนำ
หอยหอยนี่หลายกว่าปลา
<laughs> หอยหลายกว่าปลาเป็นผลพลอยได้บ่ครับ <laughs> อ๋อ
<laughs> หอย แม่น หอยนี่หลายกว่าปลา
หอยเชอรี่ ครับผม
ที่เอาฟางลงไว้นี่ก็คือคือให้บักหอยกิน
เอ้า บักหอยมันกินฟางนำบ่ครับพ่อ
แม่นกินเบิดเพิ่นบักหอยนี่
กินเบิดทุกอย่างแม่นบ่ครับหอยเชอรี่
แม่น กินพืชกินพืชนี่เก่งแฮงบักหอย
อ๋อ ครับ แล้วอันที่ลอยๆเป็นกรวดเป็นอิหยังเนี่ยครับเป็นตุ่ม
ตัวนี้นี่ดันผักตบไว้ซื่อดอกนี่
อ๋อดันผักตบ
ที่เป็นเชือกเออแต่แต่ก่อนเอาผักตบลง
ครับ
บ่ให้ผักตบออกมา
บ่ให้เขากระจายไปเรื่อยๆ
แม่นบ่ให้เขากระจาย
ข้างข้างในก็เฮ็ดให้ปลาขึ้นมาหายใจอิหยังได้
แม่นแม่นแม่น
อ๋อ ครับ
นี่นี่นี่มันบ่ได้เฮ็ดนี่จังว่ามันลอยออกไปเห็นบ่
อ๋อ ถ้าบ่ได้เฮ็ดจะเป็นจั่งซี้
แม่นจะเป็นจังซี่
ครับ แล้วบ่อนี่มันลึกกว้างส่ำใดพ่อ นี่
ตัวนี้เลิกสองเมตรเศษๆมันมันหินทั้งลุ่มมันหินแม่นเป็นหินดาน
มันเป็นหินแม่นบ่ครับ แล้วก็ความกว้างเด้อครับ
ความกว้างอยู่ประมาณ
ความกว้างความกว้าง ความกว้างความอ่า
สามสามสิบเมตร
สามสิบเมตร
แม่น
อืม บาดนี้หน้าแล้งนี่เราต้องเติมน้ำบ่ครับ หรือว่ามันต้อง
บ่ได้เติม
จั่งใดครับ มันบ่บกเลย
บ่บกเลย
โอ้ คือดีแท้ครับ
น้ำบ่บกเลยนี่
อ๋อ มันเป็นหินนะเนาะพ่อเนาะ
มีแต่เอาขึ้นมาหดสวนตลอดเลย
โอ้ ถูกตาน้ำบ่ครับพ่อนี่
นะมันเป็น
แต่ว่าหากบ่บกแม่นบ่ครับ
จังใดของมันแต่ว่ามันบ่บก
อ๋อคือดี
นี่ตัวนี้สี่เมตร
ตัวนี้สี่เมตรแม่นบ่ครับพ่อ
ตัวนี้เลิกตัวนี้บ่มีหิน
ตัวนี้บ่มีหิน
บ่มี
เราลงปลาหยังครับอยู่นี่
ตัวนี้บ่ได้ลงปลาหยังปลาปลาธรรมชาติ
เป็นปลาธรรมชาติไว้กินเราเนาะครับเนาะ
แม่น มันบ่ได้ล้อมมันใหญ่โพดก็เลยบ่มีทุนล้อมแต่ก่อน
ครับ
ก็ลงปลาธรรมชาติบ้านปลา ก็เอาปลาจากนี่ลงมาไว้นี่ให้มันออกแม่แพร่ลูกอยู่นี่
อืมก็
มันก็มีคือกันแหละเดี๋ยวนี้มีปลานิลปลาตะเพียนนำคือกัน
ทั้งสองสระนี่แม่นบ่ครับ
ทั้งสองสานี่
ครับผม โอ้ทางข้างก็
บ่ได้เอาหารมาหว่านให้เบิ่ง
ครับ ทางข้างเขาก็ปลูกหญ้าเนาะครับริมริมตลิ่งริมอันนี้ครับพี่น้อง
แม่นปลูกหญ้าปลูกหยังปลูก
โอ้ละมุดกับ เป็นหน่วยเลยตัวครับนี่
แม่น
พันธุ์หยังล่ะพ่อ
ตัวนี้ก็สวยมาเลย
ก็สวยมาเลย
แม่นมันบ่ค่อยได้ดูแลมัน
อืม ครับ ปลูกหลายปานใดครับจักต้น
โอ้ยว่ามันสิสามสิบอยู่บ่
โอ้สามสิบ
สามสิบต้นอยู่ดอก
ครับ อ่าก็ปลูก
มันบ่ได้ใส่สารเคมีจังว่าบ่ได้รักษามันจังว่ามันกระดองกระแดงอยู่นำจังซี่
อืมก็ต้น
พวกที่รักษาแน่ก็ต้นใหญ่จังซั่นต้นนั้น
ครับ
สาลียักษ์พวกนี้หน่วยใหญ่นี่
อ๋อ ครับ คันต้นใหญ่แน่ก็ก็คือเขาก็ดูแลเจ้าของได้แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
โอ้แต่ว่าหน่วยดกแต่เนาะพ่อเนาะ
ดก ดกคัก
<laughs> ดกคักแล้วก็จับหน่วยดีคักเนาะครับ
ใส่ปุ๋ย แม่นเอาขี้งัวเฮานี่ล่ะใส่
อืม โอ้หลักๆสิเป็นขี้งัวเฮาเลย
ขี้งัว
แสดงว่าปุ๋ยก็บ่ได้ซื้อเลยแม่นบ่ครับพ่อนี่
บ่ บ่ได้ซื้อ
โอ้ครบวงจรอยู่ในที่เดียว
แม่น
อืมเบิ่งดีแล้วครับพี่น้อง เราเฮ็ดมานี่ได้จักปีพ่อ
ห้าปีนี่
หาปีนี้แล้ว
แม่นปีนี้ปีห้า
อืม
แต่ว่าปลูกของนี่อยู่ประมาณจัก สามปีนี่ล่ะปลูกของเพราะก็ได้สามปี
ครับ ก็สิมีบักม่วงกล้วยเนาะครับเนาะ
แม่นเพิ่งสิได้
ปลูกหลายอย่างปลูกไปกิน
เพิ่งสิได้กินผลเต็มเต็มผลปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้วนี่เต็มเต็มเลย
ครับ ก็ก็
ขายได้บักม่วงก็ได้ขาย
อืมได้ขาย
กล้วยก็ได้ขาย
ครับ
แม่นเริ่มได้ขายปีที่แล้วนี่
ครับผม
ทุกปีก็พอได้อยากได้กิน
อืมปี
ปีปีปีนี้เหลือกิน
เดือนนี้เหลือกิน
<laughs> ได้ขาย
ก็คือมันสิได้ไปเรื่อยๆแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นหญ้าก็เอาอยู่นำหมู่นี่ล่ะให้งัวนี่ก็มื้อนี้มื้อนี้ก็สิตัดหญ้าพักผ่อนแล้วนี่ซุมนี่ก็ตัดไปเรื่อยตัดมาเรื่อยๆเรื่อยมัน
อืม โอ้มันก็สิ
ซุมตัดก่อนก็ปง
โอ้มันก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นไป
แม่นเฮาเอาเอาฝุ่นขี้งัวใส่มันก็เกิดขึ้นมาของมันงามของมันเองนี่
ครับก็คือเราบ่ต้องเร่งตัดทีเดียวเบิดสวนเลย
ผักบุ้ง แม่นตัดเป็นล็อกเป็นล็อกตัดมาเรื่อยๆย้ำมาเรื่อยๆ
อืม
ฝั่งนั้นแน่ฝั่งนี้แน่
กะว่าอีกโดนๆไปต้นไม้มันคุ้มเราก็บ่ได้ตัดแล้วก็สิไปใส่หญ้าปลูกแทนแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นก็บ่ได้ตัดแล้ว แม่น
โอ้ดีแฮงครับพี่น้อง
นั่นบักไฟบักอิหยังบ่ได้ฉีดยา
อืมบ่ได้ฉีดยา
ด้วงกินมัน
ครับ
บ่งกินแมงกินมันละ
อืมแต่ก็ถือว่ารอดแล้วเนาะพ่อเนาะต้นใหญ่ล่ะ
รอดรอดอยู่
ครับพี่น้องเบิ่งเด้อ
คือว่า ก็ว่าสิรอดอยู่แนวนี้
ก็สิมีหมากมีกล้วยมีหลายอย่างหลายแนว
อ่า
ฝรั่งหยังครับพ่อนี่
ฝรั่งกิมจู
กิมจูอ
แป้นไร่เม็ด
ืม พันธุ์ไรเม็ดก็มี
มันบ่อัน ได้ดูแลมันมันก็เลยจังเป็นจังซี่
ครับผมเราก็เอาไปกินเนาะ
เออ
ปลูกไปกินก่อน
เนี่ยหน่วยมันบ่มีบ่มีเม็ดเด้นี่หน่วยมัน
โอ้ครับ
อืม
โอ้
เม็ดบ่มี
เม็ดบ่มีหลายเม็ดแม่นบ่ครับ
เอาไปลองกินเบิ่ง
โอ้ขอบคุณครับ <laughs> ปลอดสารครับของแท้เลย
แม่นปลอดสารบ่ได้ฉีดยาหยังอันนี้บ่
โอ้ย บ่หยังครับ
บ่ปู
บ่ปูบ่ครับ
แม่นตัวนี้เลี้ยงปู
เอ้า เลี้ยงกับปูเลี้ยงแบบธรรมชาติจังซี่เลยบ่ครับพ่อ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
โอ้ให้เขาอยู่จังซี่เลย
แม่น
บัดนี้เขาขวดหูบ่ครับ
ขวด
ขวดอยู่คือกัน
แม่นเดี๋ยวนี้มันก็สิเริ่มควรหู้แล้วน้ำมันคิดว่าน้ำสิเบิด
อืม ลมหนาวเริ่มมาแล้วเนาะครับ
แม่น
ฤดูสิเกี่ยวข้าว
ยายเราก็เอาเบื้องกับเบื้องหยังโปกไว้
โอ
ยาม้คืนยังเห็นมันหลาย
ก็คือมันจังออกมาบ่ครับ
ยามคืนออกมามากินอาหาร
แล้วแล้วพ่อเฮา เฮานี่ไปจับมาตามท้องนาแม่นบ่ครับ
แม่น
อืม
ปูนา
ครับ
จับอยู่น้ำนี่ล่ะนี่อยู่น้ำร่องเขาขุดนี่
มันอยู่มันอยู่นำสวนเฮาเอง
เออก็เลยเอามาเป็นเป็นสัดเป็นส่วนไว้ให้บัดเทื่อเขาอยากมันจึงสิเอาง่าย
อ๋อจังบ่ได้ไปหาไกล
แม่นยังบ่ได้ไปหาไก่
จักหน่อยปูก็สิอึดเริ่มอึดแล้วเนาะพ่อเนาะ
ว้ายเริ่มอึดไปไปขุดอันแถวบ้าน ตำบลกลางเพิ่นก็แพงอยู่เด้
อืมกับปูซุมื้อก็แพงกันแล้วเนาะครับเนาะ
น้ำไร่น้ำนาเพิ่น แต่ก่อนมันก็บ่แพงแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็หากินยากเนาะ
อืม
มันอึดเขาเจ้าก็เริ่มแพงเด้แถวบ้านโพไซแถวนั้น
ครับ ครับ เฮาก็ต้องมีไว้เนาะพ่อเนาะ
แม่นเฮาก็ต้องมีไว้
แล้วปล่อยหลายปานใดพ่ออยู่นี่
โอ้ยหลายแฮงปูอยู่นี่
หลายแฮงบ่ครับ
แม่น
เป็นถังเป็นถังเลยว่าติครับ
เป็นถังๆเลยแหละ แต่ว่าจักยังสิยังหลายปานใดบ่
โอ้ <laughs>
บ่ทันได้กินอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ถ้ากินช่วงมันสิมันๆพุ่นเนาะพ่อเนาะ
อืม แม่นมันมันจักหน่อยนี่ล่ะมันแหละเริ่มมันเดี๋ยวนี้
อืม เพราะว่าเขาสิจำศีลแล้วนะครับ
แม่น
นี่ครับพี่น้อง ดีแฮงกว้างใหญ่ส่ำใดล่ะครับพ่ออยู่นี่
ซื้อ โอ้ย มันยี่สิบบ่ยี่สิบเมตรบ่
อืมครับประมาณ
คูณสิบกว่าเมตรนี่ละ
อืมราวๆนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นแล้วล่าวนี่ล่ะพ่อก็บ่ได้อันนี้คักปานใด
อ๋อ ครับ เฮาก็เอา
มีแต่เอากระเบื้อง <laughs> แอมมาโลด
กระเบื้องเก่ามาเสียบๆไว้เลย
แม่นซื้อกระเบื้องมาอยู่เดือนนี้ละมองเพิ่นขายไม้ขายไอ้
อ๋อ อ๋อ
ไม้เก่าไม้ยูคาแถวปั๊มน้ำมันปตท.นี่ล่ะ
ครับบ่อส่ำนี้เฮาลงทุนหลายปานใดครับ
กระเบื้องแผ่นละยี่สิบบาทบ่ได้ลงทุนหลาย
อืมแผ่นจั่งซี้เลย
แม่นกระเบื้องแผ่นละยี่สิบ
อืมก็วางๆไป
แม่น
จนรอบแม่นบ่ครับ
อยู่นี่ก็ประมาณจัก สี่สิบแผ่นเด้อนี่เด้อนี่
อ๋อประมาณนี้
แม่น
ครับ
ตัวนั้นเมื่อยบ่ทันล้อมบ่ทันแล้วนะผมก็ได้ด้านเดียว
ตัวนั้นสิเฮ็ดหยังครับ
ตัวนั้นบ่อกุ้ง
เอ้ากุ้งหยังครับ
กุ้งฝอยเฮานี่แหละกุ้งนาเฮานี่
อ๋อย่างไปเบิ่งนะครับ <laughs> โอ้ก็เลี้ยงแบบเราอยากกินหยังก็คือให้กินอยู่ในสวนเราไปเลยแม่นบ่ครับพ่อ
อยากกินหยังแม่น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 
โอ้ถ้าอยากกินงัวก็ล้มงัวเลยเนาะพ่อเนาะ
อยาก <laughs> อยากกินงัวก็ลาบงัวแหละเฮาเลี้ยงมีงัวอยู่
<laughs>
<laughs>
หมู่เป็นตา
เออ
หลายแรงเลยเนาะครับ <laughs> โอ
เออ อยากกิน้ปูก็ มื้อนี้อยากกินปูก็เก็บปูไปกิน
อืม
อยากกินกุ้งก็ เอากุ้งไปกินเอาเอาเอาแตนตัวนี้
ครับ มา ธรรมชาติเนาะครับโอ้รังบักใหญ่หนึ่งครับพี่น้อง
นั่น แตน โอ้ตาเร็วตัวนี้คันตาบ่เร็วนี่
จะเลยเนาะ
จะเอเด้นี่
โอ้ตัวนี้เฮาล่องหยังครับพ่อ
อันนี้บ่อกุ้ง
ล่องแบบนี้เฮาปลูกไว้
เลาะคลองใส่ไก่เฮ็ดแต่กี้ต้นไม้มันมันแห้งแห้ง
อ๋อครับ
เฮ็ดปีที่แล้วนี่นะ คลองใส่ไก่พอแม่ยายก็เอาหอยลง
ครับ
เอาหอยลงบาดนี้ปูมันก็มาอยู่จังซี่ล่ะจังว่ามันมีปูหลายพอเห็นปูหลายพอก็เลยเป็นสัตว์เป็นส่วนไปก็น่าว่า
อ๋อ ครับจังสีเป็นระบบระเบียบเนาะครับ
แม่น
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ตัวนี้กุ้ง
กุ้งฝอยบ่อดิน
อืมเราก็เอาอันนั้นอาหารหอยตัวย้อนตะแยะด้วยให้มันกิน
ธรรมชาติเลย ครับ โอ้ลงหลายแล้วบ่ครับนี่
หลายเติบละเอาเฮ็ดหัวกระเพาะพันธุ์มัน
โอ้ ขอละพอพันแม่นบ่ครับ
แม่นประมาณกิโลละมั้งให้ลง
โอ้เดี๋ยวนี่
โลนึงได้โล
ที่แรกเขาปล่อยหลายปานใดครับพ่อ
เฮาใส่ได้เฮาก็มาปล่อยเรื่อยๆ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 แม่น
อ๋อเฮาก็ใส่ได้ตามธรรมชาติกับมา ปล่อยเลย
ก็สั่งเบิ่งมื้อละเช้าละขีดเช้าละสองขีด
อืม อ๋อเฮาบ่ได้ปล่อยหลาย
บ่ได้ปล่อยหลาย
บาดนี้ มันก็ออกแม่แพร่ลูกไปเอง
แม่น
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็หลายแล้วรู้สึกว่าหลายแล้วมันมากินอาหารนี่หลายมาเบิ่งกลางคืน
ครับ มาเบิ่งกลางคืนก็สิตาแดงๆเลยเนาะครับเนาะ
เอาอาหารมาให้ แม่ตาแดงครึ่ง
ครับโอ้
แต่ก่อนก็เฮ็ดไว้เฮ็ดกระปูว่าเอาสังกะสีมาล้อมสังกะสีเก่านี่มันผุ
ธรรมชาติ ครับ
มันมัน มันจะกระปูสิอยู่บ่ได้มันมันมัน
มันสิไต่ขึ้นได้แม่นบ่ครับ
มันไต่ขึ้นได้มันมันขาดเด้
อืมมันสิ
ซุมพอเรือออกสังกะสีมันขาดมันบ่มันบ่ถูกแนวกัน
ครับ กับเอามาฝังดินเนาะครับเนาะ
แม่นมันต้องเอากระเบื้องพวก มันทนดิน
ครับมัน บ่ย่อยสลายเนาะครับ
แม่น
ตัวตัวนี้มันจะย่อยสลาย
เออ
แล้วบ่ออีพ่อนี่มันมันเป็นสองบ่อแม่นบ่ครับนี่
เป็นสองบ่อ
แล้วลึกปานใดครับเราจะขุดเนี่ย
พอพอขุดพอขุดเองบ่ลึกแล้ว
บ่ประมาณห้าสิบเซนบ่ครับ
ประมาณ
ได้บ่
แปดสิบเซน
โอ้แปดสิบเซนก็เกือบซ้ำเมตรหนึ่งเลยเนาะพ่อ
แม่น ก็เพียงหำเฮานี่ละ
อืม ครับ กว้างยาวส่ำใดล่ะพ่อ
กว้างยาวนี่ยาวก็ประมาณความยาวนี่ห้าเมตร
อืมห้าเมตร
ห้าเมตรสามเมตรสี่เมตรสามเมตร
บัดเวลาเฮาสิกินถ้ามันอยู่จังซี่หลายๆนี่
เออ
เอาตุ่มมาโยนลงเลยก็สิมันก็สิเข้าแตะกุ้งเลยเนาะครับ
เอาอันนั้นเออพ่อก็เฮ็ดไว้อยู่เอา ตุ่มมาเสียบไปเลย
อ๋อเฮาก็สิมันก็สิเข้าแตะกุ้งเลย
เออตุ่ม มันก็เข้าแต่กุ้ง
โอ้ก้อยกุ้ง
พอตัวนี้บ่ให้มีหยังให้มีแต่กุ้งอย่างเดียว
ครับ โอ้อยากก้อยกุ้งก็ได้กิน
ก็แม่นก็ปล่อยน้ำนี่ล่ะปล่อยน้ำออกเบิดเก็บปูเก็บหยังออกเบิดเก็บปลาออกเบิดเอา
ครับ ครับ อืม
บาดก็เอาน้ำไว้ก็เอาแต่กุ้งลง
อ๋อครับ
บ่ให้มีหยังให้มันเป็นสัดเป็นส่วนไว้เลย
แต่ อีพ่อเฮ็ดนี่เฮ็ดผู้เดียวแม่นบ่ครับ
เฮ็ดผู้เดียวขุดผู้เดียว
เฮ็ดผู้เดียวทุกอย่างบานนี้
แม่น
เออก็น่า น่าประทับใจนะครับพี่น้องคือรายจ่ายนี่จะบ่มีเลยไอ้ราย
อ่า อ่า
ที่จะเฮาซื้อแบบลงทุนอิหยังที่มากมาย
ทุนบ่หลายลงทุนบ่หลาย
ครับ คือเลี้ยงสัตว์นี่ก็บ่ได้เกี่ยวหัวอาหารอิหยัง
แม่น แม่น
เอาอยู่ในสวนเฮาเองกุ้งมันก็หากินเองเนาะพ่อเนาะ
อืม หากินเองมัน
เอาข้าวอิหยังมาให้กินก็แล้ว
แม่น ก็เอาอาหารอาหารปลาเฮานี่ละให้มัน
อืม ครับ อืม
เสริมให้มันแหน่
เสริมนิดหน่อย
ให้อาทิตย์ละเทื่อละย้ายแล้วมาให้อาทิตย์ละเทื่อ
ครับ
ย่าเราก็ปลูกข่าปลูกหยังเราทำหลายหลาย
เขาก็สิ อืมเป็นข่าหยังล่ะครับพ่อ
ข่าแดงเฮานี่ล่ะ
ข่าแดงอืมปลูกไปใส่ใส่ต้มเนาะครับเนาะ
อ่าข่าแดง ห่วยเราขายเด้
ต้มปลาต้มหยัง
เราไปขายพุ่นเด้
เอาไปขายแล้วบ่ครับนี่
แม่นอยู่บ้านก็หลายอยู่บ้านก็เป็นป่าคือกัน
โอ้แบ่งไปขายนำบ่
เราเฮ็ดขายได้นี่
แบ่งไปขายนำแม่นบ่
กินบ่ทนดอก
โอ้ มันราคาเป็นจั่งใดพ่อตอนนี้
นอละบาท
หน่อละบาทโลกขายหน่อมันนี่บ่ครับ
<laughs> นกนอมันขายปอกขายเลย
ลกบ่ขาย
แม่นนอละบาท
อ๋อเฮาก็ไปขายตลาดบ่ครับ
ก็ไปขายตลาดแล้วก็ปอกแล้วก็เฮ็ดเป็นสิบนอเฮ็ด เศร้านอถุงละสิบถุงละยี่สิบ
อ๋อครับ ครับผม
ปอกขาย
โอ้นี่พี่น้องครับ
นี่ล่ะพ่อก็ปลูกต้นเงาะต้นหยังไปเสริมไป
หลายอย่างแฮงครับพี่น้อง
แม่น
ขิงกระชายก็มีเบิดเลยเนาะครับเนาะ
แม่นมีหมด
ฟังตัวนี้เฮาเสียหญ้าได้หญ้าแล้ว
แม่น
อืม
เราก็เอาหญ้าของเรา
ครับ
พอเป็นผู้ปลูกเราก็มาเป็นผู้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย
อืม
ต่างคนต่างเฮ็ดคนละอย่างละแนว
ครับเป็นหน้าที่จะอยู่สองคนเนาะครับเนาะ
แม่น นี่มีแต่หอยหอยหอยหน้าหอยขม
อ๋อหอยจุบเฮานี่บ่ครับ
หอยจูบหอยขมเฮานี่หอยจูบเฮานี่
อ๋อครับลงหลายบ่ครับมันออก
เดี๋ยวหน่วยมัน
โอ้ขนาดกลางวันเนาะครับนี่
กลางวัน ยามมื้อเช้ามันจะขึ้นหลาย
ครับ
เดี๋ยวนี้เราเอาไปขายมันมันเบิด
โอ้ขายทุกอย่างเลยนี่ครับนี่
แม่น เราไปขาย
มันแต่ว่างไว้นี่เป็นอินทรีย์เขาก็จับก่อนเลยเนาะครับเนาะพ่อเนาะ
แม่น พ่อก็เป็นผู้เอานี่มาลงนี่นี่มัน
อืมใส่ครับ
หอยขมนี่นี่ นั่นนั่นนั่นมันจับอยู่นี่
อ๋อ
นั่นดิ
ครับ
ตกลงเบิด มันบ่ค่อยอยู่หรอกแดดๆมันอยู่พื้น
ครับมันจะอยู่ น้ำดินพุ่นแล้วนะครับเนาะ
อยู่พื้น
อืม ก็มีบักพร้าวเนาะครับเนาะ
นี่น้องน้องน้องใหญ่นี่มีแต่หอยเลยเราก็เบื้องสั้นไว้นั่น
โอ้
หอยวัดได้นั่นหอยจูบหอยเชอรี่มันจับ
ครับ กลางวันนี้เขาจะเห็นบ่ครับ
กลางวันเห็นเห็นมันจะจับอยู่ในกระเบื้อง
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวพายางไปเบิ่งเลยเนาะครับจักหน่อย
แม่น มันก็บ่หลายคือยามมื้อเช้าอันนี้อันนี้บ่ปุอันบ่ปลาหน้าปลาพื้นบ้าน
อืม เป็นปลาพื้นบ้านแบบใดครับ
ปลาดุกปลาเข็งปลาคออยู่ในนี่เบิด
เฮาได้ในลี
ในลี
เฮาก็เอามาเทลงนี่
อ่าตัวมันน้อยเอามาเทลง
อ๋อคล้ายๆว่าเหมือนกับแบบว่าเขาจะอยู่น้ำบวกคันแม่นเฮาบ่จับมาแม่นบ่ครับเขาก็อาศัยอยู่ได้จังซี่เฮาก็บ่ต้องเฮ็ดบ่อใหญ่
แม่น บ่ต้องเฮ็ดบ่อใหญ่เฮ็ดให้มันกินง่ายๆ
อืมธรรมชาติของเขาเขาอยู่ได้อยู่แล้วแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น
โอ้ดีแฮงครับ
ตัวนั้นน้ำบ่ทันงาม มันเป็นหยังบ่น้ำคือบ่งามมื้อนี้
ครับ
พวกนี้น้ำดีแล้วนี่
อืมครับ
มีแต่ปลาเบิดเด้นี่
แต่ปลามีอยู่สามเนาะครับเนาะ
สามบ่อตัวนี้
สามบ่อครับพี่น้อง
อ่า
โอ้นี่ถ้าเฮาตันไว้มันก็จะหาขึ้นมาหายใจได้จังซี่แม่นบ่ครับ
แม่นเฮาก็เฮาถ้ามันผักอันนี้หลายไอ้จอกหลายเฮาก็เฮ็ดแนวนี้
ครับ
มองหายใจมันนี่นี่ขึ้นมาป๊อบแป๊บป๊อบแป๊บ
อืมตัวนี้มีปลาเข็งเนาะครับเนาะขึ้นมาหายใจจังซี่
ปลาเข็ง ปลาเข็งปลาหมอเฮานี่ล่ะ
โอ้
ปลาดุกบ่ขึ้นมาแนวนี้ดอก
ครับ
แต่ว่าปลาดุกหลายกว่าปลาเข็ง
ครับผมเบิ่งที่ครับพี่น้องพริกนี่ก็ปลูกไว้ทุกหม่องเลยเนาะพ่อเนาะ
แม่นปลูกเราปลูกเบิดซุหม่องซุบ่อนบ่ให้ว่างเลยยาย
ก็พืชผักสวนครัว <laughs> โอ้ครับ
บ่มีหม่อง <laughs> บ่มีหม่องว่าง
บานเสือขี้งัวเฮามาใส่
เอาขี้งัวมาใส่
อืม
หวดขายมอดกินขายบ่ได้แล้วก็เอามาปลูกพริกเสย
อ๋อใส่ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเลยเนาะครับ
แม่นใช้ประโยชน์แม่น
โอ้ดีดีครับ
นี่เบิ่งที่ละหวดเราเอามาปลูก
อืมเป็นแต่เอาเป็นแบบอย่าง
นะ
นะครับหัวที่ใส่บ่ได้เนาะครับ
อันนี้รุ่นรุ่นที่สองรุ่นแรกเอาเก็บไปขายแล้ว
เก็บไปขายแล้วจนได้ปลูกใหม่แล้ว
มันเออมันตายแล้วปลูกใหม่บัดนี้
โอ้ครับกลางคืนเราก็จะเปิดไฟให้แมลงลงสระแม่นบ่ครับพ่อ
แม่น เปิดให้แมลงลงสา
โอ้ก็ลดต้นทุนไปอีก
ลดต้นทุนไปอีก
อืม
ก็ไต่แมงไม้นั่นตัวนั้นไต่หลักๆไต่ขายเลยนั่น
ครับ โอ้ <laughs> ขายแมงไม้ธรรมชาตินำ
แม่นขายแมงไม้ธรรมชาติ
อืม
เมื่อคืนก็ได้โลกว่า
โอ้เป็นแมงหยังครับพ่อ
แมงรวมสารพัดปักตักแตนแมงมันแมงซ่อนแมงจิหลีด
อ๋อครับ
โอ้หลายหลายแมงแมงรวมเลย
แมงดาอีหยังเนาะมันก็ลงเบิดเนาะครับแม่เนาะเอิ้นพ่อเนาะ
อืม นี่แมงบ่เอาก็เอาไว้มันเน่าเฮ็ดปุ๋ยใส่ต้นไม้บัดนี้
โอ้แมงที่เฮาบ่เอา
อันนี้เขาเขาฮอนออกนะ
ครับเฮามาตากแดดให้เขา
ตากแดดให้มันตายมันเน่าให้มันเหม็นเอามาใส่เงาผ้าเงาหยังนี่ล่ะนี่
อ๋อ งามดีบ่ครับพ่อแบบนี้
โอ้ยสุดยอด
สุดยอดเลยบ่
ใส่หญ้าใส่ต้นไม้นี่สุดยอด
อืม ซ้ำปุ๋ยหมักไปอย่างหนึงเลยแม่นบ่ครับอู้เบิ่งดีครับพี่น้องดีแฮงโอ้นี่
อืม อันนี้แพร่ไว้ใส่หม้อง
<laughs> ไปใส่หม้อง <laughs> หาอยากต้มปลาเนาะพ่อเนาะ
<laughs> เออ หาอยากต้มปลา
เออ
นี่ได้แมงไม้ก็มันเทลงน้ำเงามันนี่
อืมเทลงจังซี่เลย
เป็นถังเป็นถังเป็นถัง
เขาก็จะเป็นอาหารของต้นบักพร้าว
แม่น
โอ้เฮ็ดดีครับพี่น้อง
อันนี้หอยเราเราก็เลี้ยงหอยของเรา
อีกจักหน่อยกับบักพร้าวก็ออกหน่วยเนาะครับพ่อแต่ขายของบักพร้าวอีกบาดโอ
อืม นี่หอยห้อยมันจับอยู่นั่นน่ะ
นี่ครับพี่น้อง
นี่ลูกมัน
โอ้ลูกมัน
อ่า
กำลังจะใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นกำลังแผ่กำลังใหญ่
กำลังแผ่ก็คือเฮาขายอยู่เรื่อยๆเนาะครับเนาะ
หอย เขาขายอยู่เรื่อยๆ
แต่หอยหน่วยหนึ่งก็ออกลูกเลย
ว่ามีผู้สั่งเราก็เอาไปขายคันบ่มีผู้สั่งเราก็ไปขายตลาดไอ้ชุมชนบ้านเฮา
อ๋อ ครับ
ตลาดยามมื้อเช้า
อืม
หนองสนมนี่ล่ะ
มีมันไว้กินนำเนาะครับ
แม่นแล้วก็ปลูก
มันหยังล่ะครับพ่อ
มันเอาไว้เฮ็ดแนวดอกมัน
โอ้ปลูกไว้ถ้าปลูกยามนั้น
แม่น เอาเข้าออกก็ไปปลูกหม้องมันกว้าง
ครับ
นั่นล่ะนั่นล่ะลูกมัน
โอ้ยปลูกนี่ครับพี่น้องปลูกไว้พอเลี้ยงไว้เนาะครับเนาะพอได้กิน
อ่า ยามมื้อเช้ามันจะจับดำปึ๊ดเลยนั่นน่ะทางหน้ามัน
อืมมันจะอยู่มันอันนี้เนาะพอเนาะมันฮ้อนแดดมันก็สิยับลงไปทางลุ่ม
แม่นครับ ฮ้อนแดดก็ยับลงไป
ครับ
เดี๋ยวนี้กำลังออกลูกขยายลูก
อืม ไม้ที่เราซักไว้เลยครับอิหยังนะครับเลี้ยงหยัง
ไม่เอาไว้ให้บักหอยเชอรี่ไข่บัดยามนั้น
อ๋อเราก็จังเก็บไข่บ่ครับ
ยามน้ำลดลง
โอ้ลด
เออ
ลดลง
ยามน้ำมันลดลงบัดยามหดสวน มันจะลงเลิกแห้ง หอยเชอรี่ก็สิไข่น้ำหลักที่พอเอามาเสียบไป
โอ้ครับ เราก็เก็บไข่มันไปฟักจั่งซี้บ่ครับ
นี่เด้ แม่นเก็บไข่ไปฝัก
อืมครับ ดีหลายครับพี่น้อง
แม่น
เฮ็ดจั่งซี้ก็ดีเนาะพ่อเนาะมันบ่ได้ อ่ามีค่าใช้จ่าย
มันบ่ได้มันบ่ได้ลงทุน
ครับ
บ่ได้มีค่าใช้จ่าย
ก็คือใช้งบแค่ประมาณหนึ่ง
เราขยายเอาเอง แม่น
บ่ได้มากมายหลาย
นั่นน่ะลูกมัน
อืมครับ โอ้ครับ
มันออกกำลังออกลูกจังว่าเราหยุด
นี่ครับพี่น้อง ก็เลยหยุดให้มันขยายอีกจักรอบแม่นบ่ครับพ่อ
แม่นมันขยายสักจักรอบ เก็บไปขายหลายมันขยายบ่ทัน
ครับ
มันไข่บ่หลาย ฮะ มีอยู่ตัวล่ะ ห้วยว่ามันไผเป็น
ตึกแหบ่ครับมางุ่มนี่ก็ได้เด้อ <laughs> งุ่มบ่หอยไปแค่นี้
เอาที่ละหนองใหญ่นี่ที่ละ
ไปออม <laughs> รับรองเลย <laughs> บ้านห่าวเอาเลย
อ่า
โอ้อีพ่อตึกแหบ่ครับ อืม
ได้บ่ตึกแหห้วย <laughs>
โอ้ติดห้วยบ่ครับ
แหห้วยติดห้วย
อ๋อติดห้วย
แม่น
โอ้ถ้าว่าซั่นถ้าน้ำขาดเราก็ใส่น้ำห้วยก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ฝายขาดเบิดประโยชน์เลยเออ
โอ้ฝายขาดบ่ได้เก็บน้ำ โอ้
แม่น
ฝายธรรมชาติบ่ครับนี่
มาธรรมชาติ
โอ้พอแต่ขึ้นพอแต่ขึ้นมาสิไปเฮ็ดกินเที่ยงเนาะครับบัดนี้
<laughs>
<laughs>
ปล่อยไปสองคนอยู่หั่น
อืม
เนี่ยก่อนเขา
ด้วงบ่
เรื่องแล้วโอเค ปลาดุกปลาจีนนี่มา
เออ
<laughs>
ห่วย หายแล้วที่ซั่น เออ <laughs> เออ
ครับ แซ่บคักอยู่เด้เนาะครับเนาะพ่อเนาะแบบนี้
เออห่วย
ต้มกินสวยๆจักบาท นะครับรอบบ่าย อ่า ครับพ่อแล้ว สุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้สำหรับคนที่อยากจะเฮ็ดแหน่ครับคือจั่งอีพ่อนี่
ห่วยผู้ใดมีที่
ครับ
คันคิดอยากเฮ็ดอย่า อย่าท่าดน
อย่าท่าโดนแม่นบ่ครับ
ซ้ำอายุเรายังบ่ทันหลาย
อืมครับ
เดี๋ยวนี้สมัยนี้พอดีกำลังเหมาะเฮ็ด
อืมเป็นหยังคือว่า
เกษตรผสมผสาน
คือว่าจั่งซั้นครับพ่อ เป็นหยังคือว่ากำลังเหมาะครับ
มันเศรษฐกิจอื่นบ่ค่อยดีเด้
อ๋อแต่การเกษตรคนกินทุกมื้อแม่น
แม่นการเกษตรมันดีก็เอาไปขายแม่นโอ้ยขายบ่เฮ็ดผลิตนำบ่ทัน
ผลิตนำบ่ทันขอให้มี
แม่น ขอให้มีห
<laughs> อ่า
อยปูปลาเนี่ยผลิตนำบ่ทัน
อืม แล้วปัญหาที่อีพ่อพบเจอนี่เป็นมีบ่ครับที่เจอหลักๆบ่มีบ่ค่อยมีจั่งซี้บ่ครับ
ปัญหาอยู่นี่บ่มี บ่บ่บ่ค่อยมี ก็มีก็มีแหน่นิดหน่อยนำต้นไม้น่ะ
อ๋อ ครับก็คือ
หนอนเจาะ นำต้นนำกาบมันล่ะ
ครับก็คือมันเป็นเรื่องธรรมธรรมดาเนาะครับเนาะ
ปัญหาก็มีแค่นั้น ปัญหานำปูนำปลานำอันแนวอื่นบ่มี ฝุ่นก็ครบแล้ว
ครับ
อยากเอามื้อนี้ดูขยันก็เอาฝุ่นลงใส่ต้นไม้
ครับ อืมงานเจ้าของบ่ต้องเร่งรีบเนาะครับเนาะ
แม่บ่ต้องเร่งรีบ มื้อใดเมื่อยก็หยุดพักผ่อนคือพอนอนอยู่มื้อนี้
<laughs> ครับผม
มันแดดก็หยุด
ครับโอ
บ่ต้อ้งไปซีเรียส
บ่าวบ่าวสลามกับพาอีพอมาตากแดด <laughs> นะครับมีโอกาสได้มาหลายรอบแล้วล่ะครับแต่หากบ่ได้เข้าสวนอีพอนะครับพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสก็ดีใจแฮงนะครับ
<laughs> เออ อืม อ่า
อ่าครับมีความสุขบ่ครับบัดครับพ่อมาอยู่
ความสุขนี่อู้แน่นอนคักไปหาหมอแพทย์นายแพทย์ใหญ่ๆก็บ่ทันส่ำมาอยู่นำสวนนำรั้วนำสวนนำปูนำปลา
แน่นอนแม่นบ่ครับ อืมมัน ครับมันเป็นยาทางใจเนาะพ่อเนาะ
แม่น คันได้มางมอยู่สิบ่อยากขึ้นไปไสเลย
ครับอ่า
เบิ่งแต่ยายบ่อยู่นี่หยัง
<laughs>
ขนาดฉีดวัคซีนมาแล้วเรายังบ่พัก
โอ้อยากเฮ็ดจับนั่นจับนี่
<laughs> เข็มสองก็มาเฮ็ดของเรา
อู้เพราะว่าเข็มสองแห้งนี่ก็ยังเฮ็ดเวียกได้เสยเลย
อยู่หั่น อ่า ยังเฮ็ดเวียกได้เสยอยู่
โอ้แน่นอนครับพี่น้อง
แล้วก็เพาะบักพริกใส่ถุงดำ
ครับ
เราก็ไปขายตลาด
โอ
ขายเป็นถุงถุงถุงละสิบบาทสิบบาท
้ เอาทุกทางเลย
นะเราไปขายได้นั่น
ครับโอ
<laughs> หรือเดี๋ยวเฮ็ดนั่น
้ ครับครับผม
เออ
อ่าสำหรับคลิปวิดีโอเนี่ยนะครับพี่น้องอ่าบ่าวสลามก็ขอจบไปซ้ำนี้นะครับขอบคุณที่เขามารับชมแล้วก็ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสลามนะครับพ้อกันนะครับพี่น้องคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งนะครับสวนนะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน